สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตนะคะ ต้นพันธุ์สะตอตรังหนึ่งนะคะ ต้นพันธุ์เป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะคะต้นไม้นะคะมาเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้ทางร้านของเราเอามาเปลี่ยนไซส์ถุงเป็นถุงเบอร์10เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณเกือบ1เดือนแล้วนะคะ มาต้นเดือนกรกฎาคมนะคะที่รับมานะคะสะตอตรังหนึ่งเราจะได้มาปีละ1ครั้งนะคะ เดือนกรกฎาคมของทุกปีนะคะ ถ้าเป็นสะตอตรังหนึ่งนะคะ ต้นพันธุ์จากศูนย์วิจัยเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ชุดนี้เป็นสะตอตรังหนึ่งนะคะ ต้นเตี้ยนะคะไซส์ถุงเบอร์10ตอนมาเนี่ยจะมาเป็นถุงสีเหลืองนะคะ เป็นถุงสีเหลืองถุงเล็ก ถุงเล็กเบอร์6เป็นถุงกาแฟนะคะ แต่เราเอามาเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงเบอร์10ขยายรากเรียบร้อยต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงแตกยอดนะคะ พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ปลูกสะตอตรังหนึ่งเป็นสะตอใต้ต้นเตี้ยนะคะสะตอให้ผลผลิตไวนะคะ ฝักสวยนะคะฝักยาวฝักตรงนะคะ เม็ดหวานมันอร่อยนะคะสะตอตรังหนึ่งสะตอต้นเตี้ยให้ผลผลิตไวนะคะ ชุดนี้นะคะต้นอ้วนนะคะโคนต้นอ้วนโคนต้นแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ต้นพันธุ์สะตอตรังหนึ่งไซส์ต้นเตี้ยชุดนี้นะคะ เป็นชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ชุดใหม่ล่าสุดที่ทางร้านเรารับมาเลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ชุดใหม่ล่าสุด เราก็จะทยอยเปลี่ยนไซส์ถุงเรื่อยๆนะคะ ตอนมาก็จะเป็นถุงเล็กนะคะ เป็นถุงกาแฟเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงเบอร์10แบบนี้นะคะสตอเราจะเปลี่ยนแค่ถุงเบอร์10นะคะ ไม่ได้มีถุงใหญ่เบอร์14นะคะ เปลี่ยนแค่ไซส์ถุงเบอร์10เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นถุงใหญ่เบอร์14นะคะ การจะส่งจะลำบากนะคะ ค่าส่งก็จะแพงด้วยนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนแค่ถุงเบอร์10นะคะ ชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์ชุดใหม่ ต้นพันธุ์สวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่ไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้สะตอตรังหนึ่งนะคะโคนต้นโตสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ไซส์ความสูงอยู่ที่ 60-70 เซนนะคะ ต้นพันธุ์ก็จะเป็นไซส์ที่ให้ดูอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ไม้สวยมากนะคะสะตอตรังหนึ่งชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์ต้นละ 160 บาทนะคะสะตอตรังหนึ่งราคาเท่าเดิม แต่ต้นพันธุ์โตกว่าสวยกว่านะคะ ไซส์นี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสะตอตรังหนึ่งของภาคใต้นะคะ ต้นพันธุ์สะตอต้นเตี้ย ชุดใหม่ล่าสุดชุดนี้เรามาอัปเดตเปลี่ยนเป็นถุงไซส์เบอร์10พร้อมปลูกเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าปลูกกลางแดดได้เลยเอาไปแล้วนะคะ เพราะต้นพันธุ์เราเลี้ยงกลางแดดทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้ต้นละ160 บาท 1 กล่องใส่ได้ 1-5 ต้นนะคะ ค่าส่งกล่อง 250 บาทเท่าเดิมนะคะ ค่าต้นพันธุ์ก็ต้นละ 160 บาทเท่าเดิมไม่ได้มีการขึ้นราคาเลยนะคะ แต่ต้นไม้จะเปลี่ยนชุดนะคะ เปลี่ยนไซส์ชุดนี้ต้นไม้จะโตกว่าสมบูรณ์กว่าสวยกว่าชุดที่แล้วนะคะ ชุดที่แล้วก็จะเป็นของปี 66 นะคะ ต้นไม้ก็จะเหลือแบบ ไซส์ต้นปลายๆนะคะ ต้นพันธุ์ก็เลยไม่ค่อยสวยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของปี 67 นะคะ เราเพิ่งรับมาเมื่อ เดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคมของทุกปี เราก็จะได้สะตอตรัง1ชุดใหม่มานะคะ ของทุกๆปี 1 ปีก็จะจองได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ จองเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะ เราก็จะได้ต้นไม้เดือนสิงหาคมจองเดือนกรกฎาคมปี 66 ก็จะได้เดือนกรกฎาคมปี 67 นะคะ จอง 1 ครั้งต่อ 1 ปีก็จะได้ต้นพันธุ์มาปีละ 1 ครั้งนะคะ สำหรับสะตอต้นเตี้ยตรัง1เป็นสะตอสายพันธุ์เบาปลูกให้ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศนะคะฝัก โตนะคะฝักโตเม็ดโตฝักยาวนะคะฝักตรงนะคะสะตอตรัง1ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสะตอตรัง1ชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดที่ดาวให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดนี้ต้นละ160 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ต้นพันธุ์มีเยอะนะคะ เราเปลี่ยนไซส์ถุงเบอร์ 10 เอาไว้เยอะ เปลี่ยนเมื่อเดือนต้นไม้มาเมื่อเดือนที่แล้ว เดือนนี้ก็พร้อมปลูกนะคะสะตอตรัง1เป็นต้นพันธุ์ที่สวยสมบูรณ์มากดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้ชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์มาใหม่ๆ เปลี่ยนไซส์ถุงเบอร์ 10 เรียบร้อยพร้อมปลูก ลูกค้า add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ชุดใหม่นะคะ เป็นต้นไม้ที่สวยมากนะคะ ชุดใหม่ ก็ยังไม่มีใคร เลือกเยอะนะคะ เราก็จะได้ไม้ที่สวยนะคะ เลือกก่อนซื้อก่อนก็จะได้ไม้ที่สวยก่อนนะคะ ต้นนี้เป็นพุ่มแบบสวยมากด้วยนะคะ เนี่ยถ้าเลือกก่อนเราก็จะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปก่อนเลยนะคะ นี่ไม้สวยมากนะคะ ชุดใหม่ล่าสุดไม้จะสวย เพราะต้นไม้เราเพิ่งเอามายังไม่มีคนเลือกยังไม่มีคนคัดเยอะนะคะ ไม้เพิ่งอัปเดตวันนี้ยังไม่มีใครคัดออกเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อนะคะ เนี่ยไม้สวยๆแบบนี้เลย สนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย ลูกค้าที่เข้ามาก่อนก็จะได้ไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาหลังก็ได้สวยนะคะ มาหลังเพราะว่าไม้เราจะทยอยเปลี่ยนถุงเอามาวางขายเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ไม้สวยตลอดนะคะ แต่ถ้ามาก่อนก็จะได้แบบต้นโตก่อนแบบนี้ไปก่อนเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อทางไลน์ให้จะส่งแบบกล่องนะคะ หรือว่าเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเดินทางมาคัดต้นไม้เองหน้าร้านก็แวะมาได้ทุกวันนะคะ ร้านเปิดวันจันทร์จนถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์แค่1วันเท่านั้นนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ เดินทางไกลมาบอกว่ามาถึงวันอาทิตย์ก็ต้องโทรแจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะ จะได้ให้คนงานเขาเปิดร้านให้นะคะ เพราะปกติวันอาทิตย์ร้านจะปิดนะคะ แต่ลูกค้าบางท่านบอกว่ามาตรงวันอาทิตย์พอดีมาธุระอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแวะเข้ามา อันนี้ก็สามารถโทรเข้ามาได้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางมาคัดหน้าร้านก็มาได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ สั่งซื้อทางไไลน์ได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเราสวยสมบูรณ์เลยนะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณ 80 เซนเลยนะคะชุดนี้นะคะ ดูนะคะสวยมากเลย ตอนนี้ก็ยังได้ 80 เซนอยู่นะคะเพราะจะคัดต้นที่โตๆให้ก่อนเลยนะคะ จะมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ 60 จนถึง 80 เซนเลยนะคะ สตอรังหนึ่งสตอต้นเตี้ยนะคะ สตอต้นพันธุ์เป็นสายพันธุ์เบาต้นเตี้ยนะคะ ให้ผลผลิตไวปลูกง่ายปลูกได้ทุก พื้นที่ปลูกได้ทุกสภาพอากาศเลยนะคะ สตอรังหนึ่งนะคะ สนใจปลูกนะคะ ก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย ต้นพันธุ์ของเราสวยมากที่สำคัญ ต้นพันธุ์ของแท้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ตรังหนึ่งเป็นต้นพันธุ์ของแท้เลยร้านเราอยู่ภาคใต้นะคะ ถ้าขายของไม่แท้ก็ไม่รู้หาที่ไหนเป็นของแท้แล้วนะคะ ที่นี่เราสั่งซื้อมาของแท้แน่นอนเลย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ add ไลน์สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ